สวัสดีค่ะ อ่า เป็นคนอุดรนะคะ อ่า แต่ว่าเฮ็ดนาอยู่ในญี่ปุ่น มื้อนี้สิมาสาธิตว่า อ่า เฮ็ดจั่งใดนะคะ การเฮ็ดนาในญี่ปุ่น อันนี้นี่ก็เริ่มต้นจากนี่ นี่คือเม็ดข้าวที่เราซื้อมาจากโนเกียว โนเกียวก็คือพวก อ่า พวกเกี่ยวกับ อ่า คือจั่งบ้านเราก็เขาเอิ้นอิหยังนะ ธกสหรือว่าอิหยังที่เกี่ยวกับการเกษตรนะคะ ซื้อเขามานะคะ พวกเนี่ย เป็นเม็ดข้าวเราบ่ได้เก็บมาเอง พอเก็บเองบางครั้งเนี่ยอาจสิมีเม็ดอิหยังพวกอิหยังที่แปลกปลอม พวก อ่า อาจจะมีพวกหญ้าพวกหยังหรือว่าอิหยังปนปนมานะคะ เราก็เลยต้องได้ซื้อเขา อันนี้เริ่มต้นเลยนี่ก็คือ ยา นี่เราแช่น้ำยาไปประมาณนี่มื้อหนึ่ง ที่เราแช่น่ะเพราะหยังเพราะเว้าถึงนี่อาจสิกันพวกเชื้อรา พวกเชื้อราหรืออ่า พวกแบคทีเรียพวกหยังน่ะค่ะที่เกี่ยวกับ อ่า อาจสิเฮ็ดให้เม็ดข้าวบ่ดี นี่นะคะแช่น้ำยาเนี่ยไว้ประมาณมื้อหนึ่ง แช่น้ำยาไว้มื้อหนึ่ง เสร็จแล้วก็เอาออกมาตาก เอาออกมาตากไว้ให้มันแห้ง ให้มันแห้งนะคะ แห้งเสร็จแล้วมื้อนี้เราก็เอามาแช่น้ำอีกรอบหนึ่ง นี่คือถังน้ำที่เราจะเอาไว้แช่ข้าว นี่แช่ไว้ประมาณอีกสิบมื้อ สิบมื้อแล้วเว้าถึงเราก็เอาออกมาไว้เฮ็ดคือเก่า นะ เดี๋ยวอ่า พอสิเริ่มสิเพาะเริ่มสิเพาะเดี๋ยวก็ สิมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ